สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะพาทุกคนไปทำขนมปังไส้กรอกชีสกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งนะครับเป็นแป้งขนมปัง นะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ยีสต์นะครับเป็นยีสต์แห้ง แล้วก็มี นมผงนะครับ แล้วก็มีเกลือนะครับ แล้วก็ตามด้วย เนยสดนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มตีกันเลยนะครับหลังจากที่ใส่ส่วนผสมไปทุกอย่างนะครับก็เหลือนมสดนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนส่วนผสมไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆไปติดตามดูได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องนะครับเป็น speed ที่1นะครับ แล้วก็เติมนมสดค่อยๆเทลงไปนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เนื้อขนมปังของเราจะได้ที่นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะครับ ก็ถ้าเราจะดูแป้งนะครับว่า มันจะ ได้ไหมนะครับว่าตีเราความเหนียวได้หรือยังนะครับเราก็สามารถที่จะมาเช็คได้นะครับแต่ถ้าเราจับดูแล้วมันจะติดมือนะครับ ก็แสดงว่า ขนมปังเรายังตีไม่ได้ที่นะครับแล้วก็ต้องตีต่อไปอีกนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลา 20-25 นาทีเหมือนที่บอกเพื่อนๆนะครับในหลายๆคลิปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะใช้ speed ที่1แล้วก็ speed ที่2นะครับในการตี ขนมปังนะครับ เราก็ตีไปจนกว่าขนมปังจะเริ่มไม่ติดหม้อแล้วนะครับ พอขนมปังเริ่มไม่ติดหม้อแล้วครับเราก็จะมาเช็คครับ เช็คว่าขนมปังเราได้หรือยังความเหนียวพอหรือยังก็คือพอหยิบมาแล้วจะไม่ติดมือนะครับพอยืดแล้วก็จะเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้นะครับก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพักแป้งกันนะครับ การพักแป้งก็เราก็จะปั้นแป้งนะครับเป็นก้อนกลมๆนะครับก้อนเดียวเลยนะครับแล้วก็วางไว้ที่ หม้อตีนะครับแล้วก็เอาพลาสติกแรปนะครับคลุมไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับแล้วเราก็รอให้ขนมปัง ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งแป้งกันนะครับในการทำ ขนมปังไส้กรอกชีสของเราวันนี้นะครับ เราก็จะมาเตรียมไส้กรอกนะครับ วันนี้ จากนั้นเราก็มาแบ่งแป้งกันนะครับหลังจากที่ดูว่าแป้งขึ้นนะครับน่าจะขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะครับ เราก็จะมาแบ่งแป้งกันนะครับ สำหรับ แป้งที่จะมาแบ่งวันนี้นะครับก็จะแบ่งอยู่ที่35 กรัมนะครับโดยประมาณนะครับ ก็แบ่งเป็นก้อนละ35 กรัมเท่าๆกันนะครับ สูตรนี้ก็อาจจะเหลือนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ สามารถที่จะเอาไปทำไปใส่ไส้อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อไส้กรอกมาก็ สามารถที่จะ ทำเป็นไส้กรอกแบบเดียวเลยก็ได้นะครับหลังจากที่ตัดเท่ากันแล้วนะครับ เราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะพักแป้งไว้สักพักหนึ่งเสร็จแล้วเราค่อยมา ใส่ เป็นไส้กรอกของเรานะครับแต่วิธีการทำเดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตาม นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูว่าการ ออกแบบไส้กรอกการออกแบบขนมปังไส้กรอกนะครับสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาทำนะครับก็คือเราพอแป้ง คลายตัวขึ้นสักพักหนึ่งนะครับเราก็ มารีดนะครับให้เป็น แผ่น สี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้นะครับ ให้พอดีกับไส้กรอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางไส้กรอกลงไป แล้วก็ ห่อด้วยแป้งนะครับ ให้ หุ้มไส้กรอกทั้งหมดนะครับ ตามความยาวของไส้กรอกเลยนะครับ ก็ทำทุกอันนะครับ แล้วก็ปั้น วางไว้นะครับ ให้หมด ไส้กรอกของเรา แล้วเราจะมาทำการ ตกแต่งนะครับ ดีไซน์ ขนมปังไส้กรอกชีสของเรานะครับ จากนั้นเราก็นำ ขนมปังไส้กรอกชีสของเรานะครับ มาวางที่ถาดอบนะครับ พร้อมด้วยแผ่นรองอบนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะครับ ออกแบบขนมปังกันนะครับ ก็ เราจะใช้กรรไกรนะครับ ตัด แบบเฉียงๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็แยกออกนะครับ แยก ไขว้ไปทางซ้ายไขว้ไปทางขวาไขว้ไปทางซ้ายขวาสลับกันนะครับ ทุกๆอันเลยนะครับ เราก็จะได้ขนมปังไส้กรอกชีส อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ ให้มีความสวยงามน่ารับประทานนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ หลังจากที่จับแยกนะครับ ซ้ายขวานะครับ เพื่อนๆก็ มาจัดทรงสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ขนมปังไส้กรอกชีสนะครับ มีรูปร่างที่ สวยงามมากขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็มาคลุมด้วยแผ่นพลาสติกฟิล์มนะครับ เพื่อรอให้ขนมปัง ขึ้นนะครับ แล้วก็อบต่อไปนะครับ ในการก่อนอบนะครับ เราก็มาเตรียมนะครับ ไข่แดงนะครับ ผสมน้ำนะครับ หรือจะเป็นนมสดก็ได้นะครับ มาทาบริเวณ หน้าขนมปังนะครับ ที่ขึ้นแล้วนะครับ เพื่อที่จะเข้าเตาอบนะครับ เราก็จะอบในอุณหภูมิที่ 175 องศานะครับ เป็นเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ขนมปังไส้กรอกสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ